สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือข่าวตัวนี้ช่วงนี้ดังเนาะเกี่ยวกับศาสนานะเรื่องของ เขาเรียกว่าความเชื่อ นะครับว่านะเทวดามาสอนมนุษย์นะเทวดาลงมาเกิดมาสอนมนุษย์อะไรประมาณนี้นะช่วงนี้นะ ผมว่าคนไทยเนี่ยนะชอบเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์นะเรื่องของเทพเทวดานี้ชอบนะ แต่อย่าลืมนะชาวพุทธทั้งหลายพระพุทธเจ้าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่า แม้แต่เทพเทวดาเนี่ยก็ต้องมาฟังคำสอนพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่บอกว่า นะเทวดาลงมาเกิดนะแล้วเทวดาลงมาสอนธรรมะอะไรประมาณนี้ แล้วจะสำคัญกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกนะ เพราะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานพระพุทธเจ้าได้ สั่งเอาไว้ ว่าธรรมและวินัยนะที่พระองค์เนี่ยประกาศไว้ดีแล้วจะเป็นศาสดานะแทนพระองค์สืบไป ก็ชัดเจนนะครับ ก็แปลว่าเมื่อเราสงสัยไม่แน่ใจในธรรมะใดๆเนี่ยไปค้นหาคำสอนพระพุทธเจ้านะครับที่มีการจดจารึกไว้ดีที่สุด เพราะว่าธรรมและวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ดีแล้วจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ต่อไปพระพุทธเจ้าไม่ได้ประทานไว้ให้ใครนะ ว่ามาสอนแทนพระองค์นะ เพียงแต่ว่าพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เมื่อท่านปฏิบัติเป็นประจักษ์พยานในคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ช่วยเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้า ช่วยยืนยันในความถูกต้องในคำสอนพระพุทธเจ้า นะให้มันสืบต่อนะยั่งยืนไปได้นานที่สุด ในฐานะของสาวกพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ในฐานะศาสดา มันต้องระมัดระวังให้ดีนะครับชาวพุทธทั้งหลาย ในยุคที่วิกฤตนานา แล้วมันจะมีวิกฤตนะเกี่ยวกับศาสนาซ้ำเข้ามาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะผมเห็นคนสมัยนี้ไหว้ไปหมดเลยนะ ขอให้ได้ผลประโยชน์อะนะถูกรางวัล หวยเบอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไหว้ทุกอย่าง นะไหว้ท้องฟ้าไหว้แม่น้ำไหว้แผ่นดิน นะไหว้ภูเขานะไหว้ทุกอย่างอ่ะพูดง่ายๆนะที่บูชาแล้วให้ผลประโยชน์ตัวเองอ่ะ นะแต่ไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงก็ไม่ทราบแต่ขอให้ได้ผลประโยชน์ เขาเรียกว่าพวกสายมูอ่ะนะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง เอาละครับเราย้อนกลับมาที่คำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่เน้นย้ำเลยศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พูดถึงเรื่องนิพพาน นิพพานนะก็คือความหลุดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิด แต่ก่อนจะไปถึงนิพพานได้เนี่ย มันต้องมีมรรคผล ซึ่งผมก็เล่าให้ฟังแล้วมีมรรค4ขั้นก็มีผล4ขั้น ก่อน เมื่อบรรลุถึงขั้นสุดท้าย นะครับอรหัตมรรคอรหัตผล นะก็จะถึงนิพพาน หลายคนสงสัยว่านิพพานเป็นสถานที่หรือ นิพพานเป็นอะไรนะ ผมบอกว่านิพพานเนี่ย ก็คือสภาวะธรรมหนึ่ง นะซึ่งไม่มีการเกิดไม่มีการดับ เพราะสิ่งนั้นแหละถึงไม่มีการวนเวียนไม่มีการเวียนว่าย เมื่อบุคคลเรียกว่าถึงนิพพานก็คือหมดละ นะความหมายคือสิ้นสุดทางเดินละในศาสนาพุทธ นะเพราะว่าเมื่อถึงนิพพานก็บอกว่าสิ้นเชื้อแห่งการเกิดละ นะต่อไปก็คือไม่เรียกว่าเกิดไม่เรียกว่าดับเพราะมันไม่มีการเกิดไม่มีการดับมันพ้นสมมุติไป พ้นไปจากไตรลักษณ์นะความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนก็ว่าคนเราไม่เกิดมันก็ไม่มีการแก่เจ็บตายอีกมันพ้นไปโดยสมบูรณ์นะครับ มันนิพพานอยู่ตรงไหนอ่ะ คนก็สงสัยนิพพานอยู่ตรงไหน อยู่ในโลกใบนี้เหรอหรือว่าลอยเหนือนอกโลกออกไปบางคนก็จินตนาการไปถึงสถานที่อันวิจิตรพิสดารหรือว่านอกออกไปในจักรวาลนอกกาแล็กซี่โอ้โหบางคนนี่ไปผูกเรื่องของดวงดาวจินตนาการไปนู่นเลย เพราะฉะนั้นนิพพานจริงๆเนี่ยอยู่ตรงหน้าเรา ที่ผมฟังมาจากครูบาอาจารย์นะนิพพานอยู่ตรงหน้าเราแต่มันถูกปิดกั้นไว้ อะไรปิดกั้นนิพพานไว้ตรงหน้าเรา ก็กิเลสตัณหานั่นแหละกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ถ้าผมจะพูดให้ตรงตามคำสอนเลยนะในพระไตรปิฎกก็คือสังโยชน์10สังโยชน์ก็เหมือนเชือก10เส้นนะที่ผูกมัดจิตใจเอาไว้ทำให้ขาดอิสระเสรีภาพ เพราะอะไรครับเพราะว่าเรื่องของความโลภโกรธหลงเนี่ยมันคือกิเลสตัณหามันร้อยลัดจิตใจเอาไว้ทำให้ไม่สามารถมองเห็นนิพพานนั่นเอง มันถามว่านิพพานอยู่ตรงหน้าแต่ถูกปิดกั้นไว้โดยอะไรก็โดยกิเลสตัณหานั่นแหละ เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่สามารถที่จะทะลวงทลายกิเลสตัณหา หรือถ้าพูดให้ตรงในพระไตรปิฎกก็คือสามารถตัดสังโยชน์ได้ ถ้าตัดสังโยชน์3ได้นะก็ได้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันก็จะเห็นนิพพานครั้งแรก นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสามารถจะทำให้นะราคะโทสะเบาบางลงอีก นะก็จะเห็นนิพพานชัดขึ้น ก็เรียกว่าพระสกิทาคามีแล้วถ้าเกิดว่าตัดสังโยชน์นะครับราคะโทสะนะเพิ่มไปอีก2ข้อนะจากไอตัวสังโยชน์3เนี่ยก็จะเป็นพระอนาคามีก็ยิ่งโอ้โหเรียกว่าใกล้ชิดนิพพาน แล้วถ้าเกิดเป็น ขั้นสูงสุดเลยก็คือตัดสังโยชน์10ได้สิ้นขาดสะบั้นไม่เหลืออะไรปกปิดเลยนิพพานก็ปรากฏตรงหน้านะนี่คือครูบาอาจารย์ผมนะที่เล่าสู่กันฟัง น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเรา นะไปเชื่อคนนู้นคนนี้เล่าว่านิพพานเป็นสถานที่เป็นนู่นเป็นนี่นั่น นิพพานก็คือการสิ้น กิเลสตัณหา ความดับแห่งเชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้ว่านิพพานมีไหมมีอยู่จริงไหม นะครับก็ต้องบอกว่าต้องทำขั้นแรกให้ได้ก่อน ต้องสามารถที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนเห็นไหมชื่อดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมแปลว่าเข้าถึงกระแสแห่งธรรมก่อนก็จะเห็น กระแสนิพพานก็จะสัมผัสได้ถึงนิพพานซึ่งอยู่ตรงหน้า เมื่อกิเลสตัณหาหรือว่าพูดง่ายสังโยชน์สามสะบั้น นิพพานก็จะเผยให้เห็นตรงหน้านั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนิพพานอยู่ตรงหน้าแต่ถูกปิดกั้นไว้โดยกิเลสตัณหานั่นเองนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ